ก็เป็นกลไกความร่วมมือช่องทางหนึ่งนะครับในมิติของศุลกากร ซึ่งท่านอธิบดีกรมศุลกากรโดยท่านภัทร อนันตศิลป์และท่านรองอธิบดีด้านการปราบปรามของกรมศุลกากรนะครับ ที่ได้กำชับในเรื่องของการ สกัดกั้นยาเสพติดโดยกลไกความร่วมมือระหว่างศุลกากรไทยและศุลกากรเมียนมานะครับโดยวันนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากนายด่านศุลกากรแม่สายนะครับ โดยใช้ช่องทางของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่อยู่บริเวณชายแดนนะครับ เพื่อมาแลกเปลี่ยนข้อมูลนะ ซึ่งผมมาจากส่วนกลางกองสืบสวนและปราบปรามนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทาง ท่าขี้เหล็กคัสตอมนะครับ ซึ่งจะได้นำ ข้อมูลที่เราจับกุมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชนิดของยาเสพติด เส้นทางการเดินทางของยาเสพติดทั้งเข้าทั้งออกของประเทศไทย ซึ่งทางฝั่งท่าขี้เหล็กก็นำข้อมูลมาแชร์กัน ซึ่งจะเป็น ช่องทางหนึ่งในการประสานงานในลำดับต่อไป ซึ่งทางท่าขี้เหล็กคัสตอมก็ได้มีชื่อในการประสานงานแล้วนะครับ รวมทั้งหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องไม่ว่าปปส.หน่วยงานความมั่นคงที่อยู่ในพื้นที่ TBC ซึ่งเป็นทหารของเรา ของพม่า และก็ทางตม.หรือไม่ก็เป็นควอรันทีนทั้งหลายคือพวก ทีมงานของกักกันพืชกักกันสัตว์อย่างนี้เป็นต้นนะที่เราต้องไม่ลืมว่า 2 ปีแล้วที่เราไม่ได้เจอกันเลย เนื่องจากสถานการณ์โควิด ผมคิดว่าวันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ดี ที่ดีอย่างยิ่งที่ได้ความร่วมมือนี้ได้ดำเนินการผ่านทางศุลกากร และก็ทางกรมศุลกากรก็มีความ พยายามที่จะให้กลไกความร่วมมือนี้นำไปสู่การสกัดกั้นยาเสพติดด้วยนะครับเราขอบคุณท่านนายด่านแม่สายเป็นอย่างยิ่ง ครับ
มี
ก็เรามีเทคโนโลยี CCTV นะครับ และก็เครื่องมือตรวจ วัดยาเสพติดที่ได้รับการอนุเคราะห์งบประมาณจากปปส.หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แม้แต่ในวันนี้หน่วยงานทางต่างประเทศอย่างเช่น ศุลกากรเกาหลีก็ได้มาดูสังเกตการความร่วมมือครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งกลไกความร่วมมือนี้จะนำสู่ เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆ ที่จะมันมาแบ่งปันเพื่อสกัดกั้นยาเสพติดกันณชายแดนครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นการขนส่งทางด้านคอนเทนเนอร์ คอนเทนเนอร์ที่นำเสนอในที่ประชุมสัมมนา มักจะเป็นเรื่องของการส่งออกไปต่างประเทศ ซึ่ง จับกุมได้บริเวณ ท่าเรือแหลมฉบังท่าเรือกรุงเทพอย่างนี้เป็นต้นนะครับซุกซ่อนในลักษณะต่างๆใส่ถังสีหรือใส่ อะไหล่รถยนต์เก่าอย่างเช่นที่จับกุมนะครับ แล้วก็ทางปัจจุบันก็จะมีทางไปรษณีย์เอ็กเพรสเมด่วนต่างๆซึ่งจะ บรรจุอยู่ในขนมขบเคี้ยว เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างนี้เป็นต้นนะซึ่งเราได้